สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Madam Kapi พาเพื่อนมาดู ต้นแก้วมังกร ต้นนี้อยู่ใต้ร่มไม้ มันออกไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เก็บไปกินแล้ว นี่ก็ยังมีนะคะ ยังมีเหลือนี่ เดี๋ยวมันอยู่ในต้นข่อยเนี่ย ต้นข่อยนี่ลูก อุ้ยลูกใหญ่มากเลยนี่ แต่ยังไม่สุก สุกแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปกินที่สุกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขียวๆนะ นี่อีกลูกนะ นี่ก็อีกลูกใต้นี่ ใต้ลูกนี้ มันจะมีอีกลูกนึง นี่ ต้นนี้มันอยู่ใต้ต้นแคนา เรามีต้นแคนาอยู่2ต้น นี่ค่ะ แคนาต้นใหญ่มากเลย ดอกมันก็ร่วงค่ะ มันร่วงแห้งหมดแล้วนี่ ตามพื้นนะคะมันแห้งหมดแล้ว แคนากับต้นข่อยอยู่ติดกัน แก้วมังกร เราปลูกเป็นแถวเลยค่ะ แถวไปถึงนู่นเลย แต่ คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เก็บกินนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีที่กั้นอะไร ก็ไม่ได้เห็นเขานะคะที่เขามาเก็บ ให้ส่งไปทางนู้นหน่อย นี่ก็นาของเราค่ะกำลังหว่าน แล้วก็มีต้นตาล ต้นตาลอยู่หลายต้น คนไหนว่างมาช่วยกันนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็ดกค่ะ ต้นนี้ก็ดก เป็นไปหลายรุ่นแล้วค่ะ นี่ เจ้าของมาจองมดแดง ทางนี้ก็3-4ลูก ดอกใหม่ก็กำลังออกนี่ ดอกใหม่ ตรงนี้ก็ลูกแฝด2ลูก ต้นนี้ก็ดก ต้นเมื่อกี้นี่ก็ดก ถ้าเรามาทันเห็นเราก็ได้กิน เราไม่ทันเห็นเราก็ไม่ได้กิน นี่ฝั่งนี้ มาชมกันนะคะ แก้วมังกร ที่อำเภอขามทะเลโส จังหวัดนครราชสีมานะคะ ของ Madam Kapi Tanner ยังได้กินอยู่เรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ก็ดก เอ๊ะมีแต่ต้นดกๆทั้งนั้นเลยนี่เสาโงยเลย เสาโงยภาษาโคราช แปลว่าเสาล้ม นี่ค่ะ ปลูกไว้ไม่เคยมียาเลยนะคะยานี่ไม่เคยมี คือล้วนๆเลยตัวลูกนี้ลูกใหญ่ๆไม่เคยได้พ่นยาไม่เคยได้นี่ทางนี้ก็ออกกำลังออกดอก เอาเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนดูกันไป คราวก่อน มาดามถ่ายที่ประเทศสวิตนะคะที่ดอกกำลังบาน อันนี้มาถ่ายที่ประเทศไทย ดอกกำลังตุมแล้วก็มีลูก ทางนู้นก็มีดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก สายมาก็เอาเลยร้อนเลย ได้ยินเสียงนกไหมคะ นี่ต้นนี้ ทั้งมีดอกทั้งมีลูก ทั้งดอกกำลังร่วงก็มีนี่ ไอ้ที่เหลืองๆคือดอกมันบานแล้วนะคะมันกำลังจะร่วงออกจากลูกมันนะคะนี่ ทั้งมีดอกทั้งมีลูกนี่ดอกมันก็สวยๆนี่ ดอกมันนี่กินได้นะคะกินได้ 100% ลูกมันยังกินได้เลยดอกมันจะกินไม่ได้ได้ยังไงเนาะ นี่อันนี้ลูกมัน ดอกมันนะคะมาล้างให้สะอาด เอามาผัดใส่หมู อร่อยมากแต่ด้วยความที่เราเสียดายนะคะเราก็จะคนไทยจะไม่กินดอกมันแต่คนจีนชอบกิน นี่ค่ะอยู่พื้นดินก็มีเนี่ย เพราะเราอยู่ข้างถนนไงคะที่มาดามพูดน่ะเราอยู่ข้างถนนใครเดินผ่านไปผ่านมา พอมันสุกเขาก็อยากกินเนาะ เราก็ไม่ว่ากัน เพราะเราไม่เห็น เราก็จะพาเพื่อนๆมา ปอกแก้วมังกรกินกันนะคะ เราก็จะตัดกลีบมันออกให้หมดนะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะ เราแบ่งเป็นสามสี่ตอนก็ได้นะคะ 3-4 ตอนก็ได้แล้วแต่เรา แล้วเราจะเอากี่ตอน นี่ค่ะ ค่อยๆปอกเปลือกมันออกนะคะค่อยๆลอกมันออกนี่มันก็ลอกออกได้เลย นี่ค่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แก้วมังกรปอกง่ายนะคะเราใช้ลอกออกก็ออกเลย แก้วมังกรก็มีประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะ ไม่สาวแล้วค่ะแก่ก็ได้เหมือนกัน นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่เราล้าง เปลือกมันให้สะอาดนะคะนี่ เราก็หั่นเลย จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เรา เราก็มาแต่งจานเลย ของจานเรามีมะม่วงอยู่แล้วลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาใส่จาน เป็นไงคะ เชิญชิมแก้วมังกรของ Madam Kapi Tanner นะคะ เพื่อนๆมากินด้วยกันมะม่วงนี่ก็ของเรานะคะ เรามีเยอะอยู่นะคะมะม่วงก็ยังไม่วายไปซะทีเดียวนี่ค่ะ แต่ลูกมันจะไม่สวยก็เลยไม่อยากโชว์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ช่วงนี้มาดามอาจจะกลับไปช้าหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่ชินกับสภาพอากาศ ยังร้อนอยู่นี่เหงื่อแตกในปากก็แตกด้วยนะคะนี่ปากก็แตก คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุข ทุกคนทุกวันนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner